ดาวพระเสาร์กำลังจะโคจรย้ายเรือนในวันที่ ห้าธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ย้ายเรือนจาก ราศีธนูไปสู่ในเรือนของราศีมังกร ซึ่งจะมีผลกระทบในแต่ละลัคนาราศีที่แตกต่างกันไป แต่โดยความหมายเดิมๆของดาวพระเสาร์แล้ว พระเสาร์ไม่ใช่ดาวร้ายแค่อย่างเดียว พระเสาร์เนี่ยนะครับ ช่วงแรกๆที่โคจรไปเข้าเรือนใคร ไม่ว่าจะเป็นกุมลักษ์ได้องค์เกณฑ์ไม่ได้องค์เกณฑ์ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ก็จะนำพาปัญหานำความทุกข์นำความเดือดร้อนต่างๆนานาเข้ามาให้ด้วย ส่วนมากส่วนหลักๆเนี่ยจะเป็นในเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยจากแรงกาย ไม่ว่าจะแรงกายจากการหาเงิน แรงกายจากการทำงานต้องใช้ความอดทนมานะอย่างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดาวพระเสาร์โคจรมาร่วมเรือนถึงลัคนาผู้ใด ขอให้อดทนเอาไว้ เพราะว่าลักษณะที่เสายืนอยู่เนี่ยสามสิบเดือน ในสามสิบเดือนเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจะนำเรื่องเสียๆมาให้กับ แต่ละลัคนาซะอย่างเดียวนำเรื่องดีด้วย ดังนั้นพอเสาเข้ามาก็ต้องเหนื่อย ต้องอดทน ต้องสู้เต็มที่ เพราะเสาเองเนี่ยนะครับ นอกจากเป็นเจ้าเรือนของภพกัมมะ เป็นพื้นฐานเดิมที่จะต้องมีความหมายติดตัวมาอยู่แล้วนะฮะ ภพกัมมะก็คือการกระทำ สิ่งที่เราเคยกระทำ และก็มาถึงสิ่งที่เราต้องกระทำนะ สามอย่างนี้เนี่ยนะครับ ลักษณะเหล่านี้เนี่ยก็คือต้องทำด้วยความอดทน แต่เสาเองมาอีกมาอีกเรือนหนึ่งนะครับ ตามหลักของเรือนของพระเสาร์อีกเรือนหนึ่งไปอยู่ในลัคนาราศีกุม พื้นฐานเดิมที่มาจากลัคนาราศีกุมเนี่ยเอา ลาภะเข้ามาด้วย แต่เป็นลาภะในลักษณะของความอดทน ก็คือความสำเร็จที่ได้จากความอดทน เพราะฉะนั้นเวลาเสาร์ ถึงลัคนาผู้ใด ใครอดทนดี ใครสู้ดี ใครเหนื่อยเต็มที่สู้เต็มที่ รับรองได้ว่าความสำเร็จมาถึงตัว ซึ่งเป็นลาภะกดุมภะด้วยนะ หมายถึงว่าเอาการเงินกลับเข้ามาให้ด้วยจากความสำเร็จ ใครที่อดทนตามกำลังของดาวพระเสาร์เตรียมตัวรวยได้เลย นี่ก็คือข้อดี เพราะฉะนั้นมีทั้งความเหน็ดเหนื่อยความอดทน อดทนแล้วเกิดความสำเร็จ อดทนแล้ว เกิดความร่ำรวยในทรัพย์สินเงินทองอะไรต่างๆนานามากมาย ข้อดีของเขาก็มีอยู่ด้วย แต่ก็จะแบ่งเฉลี่ยกันไปใน สามสิบ เดือนที่เขาย้ายลัคนาราศี ในการย้ายเรือนและย้ายลัคนาราศีในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เดินวิปริตนะ ไปยืนตำแหน่งไหนยืนอยู่ตำแหน่งนั้นที่ผ่านมาเนี่ยที่เห็นผลว่า สภาพที่เราเห็นกันว่ามีปัญหามีความขัดแย้ง อะไรต่างๆเชื้อโรคโรคภัยต่างๆถ้าพูดถึงเชื้อโรคโรคภัยเกิดจากราหูมฤตยูความขัดแย้งปัญหาไม่ลงเอยกันก็จะมีทั้งมฤตยูพระเสาร์ที่โคจรเข้ามาถึงกัน แถมการโคจรถอยหลังของพระเสาร์กับพระพฤหัสในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเลยทำให้มีปัญหาเกิดขึ้น แต่ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เดินถอยหลังแบบเดิมแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอดทนกันสู้กันรับรองว่าหลายๆคนหลายๆลัคนาราศีจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน ลัคนาราศีธนู พระเสาร์เนี่ยนะครับ เป็นเจ้าเรือนการเงิน พอกลับเข้าเรือนการเงินของตัวเอง ก็ต้องมองว่าดี เพราะเสาร์เป็นเกษตรนะครับเสาร์ขึ้นมาในการเงินเนี่ยเป็นเกษตรเลยพอเสาร์กลับเข้าเรือนก็ต้องมองว่าดี แต่มันจะดีอย่างนั้นไหมล่ะนะ เสาร์เนี่ยอย่าลืมว่า เดินไปที่ใด นะครับก็มักจะนำพาความทุกข์ ไปที่นั่นด้วย ช่วงแรกๆที่พระเสาร์เดินโคจรขึ้นมาในภพการเงินเรา เขาก็เล่นเราก่อนเลยไงนะเสาร์เนี่ยเป็นนักเลงนะครับเสาร์เป็น ในส่วนที่ไม่ฟังอะไรอยู่แล้วนะครับเหตุผลไม่ต้องมี เอากำลังเข้าว่าไว้ก่อน พอยืนขึ้นมา ในตัวราศีมังกรภพการเงินของเรา ก็เล่นการเงินเราเลยไง นะครับตั้งแต่ห้าธันวา เรื่อยไป จนถึงเอายี่สิบเก้ามีนาก่อนช่วงสั้นๆที่เป็นยี่สิบเก้ามีนาปีหกสี่เพราะว่าพระพฤหัสนั้นเข้ามาร่วมเรือนด้วยในภพการเงิน พระรหัสเองพอเข้ามาในภพการเงินก็มาจากตัวเรานะมาจากภพพันธุอันนั้นก็ทำแยกคลิปไปแล้วแหละนะครับน่าจะมีเหตุผลไว้ในคลิปของพระพฤหัสแล้ว แต่พอเสาร์เอาพูดถึงเสาร์ก่อนเสาร์เข้ามาในเรื่องของการเงินมีรายจ่ายเกิดขึ้นมีความขัดแย้งเกิดขึ้นปัญหาตึงเงินอาจจะเกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งให้กับชาวลัคนาราศีธนูในช่วงแรกๆที่พระเสาร์เข้ามาเพราะอย่างที่บอกนะครับเสาร์เข้ามาไม่ต้องฟังอะไรนะเล่นก่อนเลยนะถึงแม้จะเป็นดาวเสาร์เองเจ้าเรือนของตัวเองก็เล่นก่อนแล้วนะครับ เหมือนเคลียร์ปัญหาก่อน นะก่อนที่จะมายืนอยู่ในเรือนของตัวเองอย่างสงบสุขอีกครั้งนั่นแสดงว่าช่วงแรกๆเนี่ยนะครับปัญหาการเงินความขัดแย้งทางด้านการเงินอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าดูไปแล้วเนี่ยนะ มีโอกาสเพื่อนสมมติถ้าเพื่อนมายืมเงินก็มีโอกาสขัดแย้งกันเกิดขึ้น ถ้าญาติพี่น้องมาวุ่นวายเรื่องการเงินกับเราก็มีโอกาสขัดแย้งกันเกิดขึ้น นะครับเป็นไปในลักษณะแบบนี้ช่วงแรกๆเลยนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะต่อเติมบ้านเสียเงินจากการต่อเติมเสียเงินจากการซ่อมนะครับที่อยู่อาศัย เพื่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง คือเกิดความมั่นคงอะไรนะบ้านให้มันบ้านมันดูดี บ้านที่มันเสื่อมโทรมแล้วก็ทำให้มันกลับเข้ามาดูดีเป็นไปแบบนี้นะก็จะมีโอกาสดีเกิดขึ้นแต่ในเรื่องเห็นพระราหูไงนะครับที่เราดูรวมๆไป ยังคง มีผลกระทบอยู่นะแต่มันเป็นผลกระทบที่เป็นตัวชี้บอกเฉยๆไม่ได้มีผลกระทบโดยตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกไปตั้งแต่เมื่อกี้ไงว่าถ้าเรื่องเพื่อนเข้ามายืมเงินอาจจะมีปัญหาก็ต้องระมัดระวังก็ต้องทำใจก่อนว่าถ้าเขามาเอาเงินยืมเงินเราไปเนี่ยนะ ก็จะ ยังไงดีนะครับจะให้เลยดีไหมนะถ้าเรามีมากก็ให้ไปเลยก็ได้จะไม่มีปัญหาเหมือนเป็นการช่วยเหลือเข้าไปนะครับแค่ช่วงแรกๆเอง พอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเสาร์ก็จะกลับเข้าที่เข้าทางเข้ารูปเข้ารอยนะเพราะจะเป็นแค่ช่วงต้นๆ พระเสาร์เนี่ยนะครับ เป็นเจ้าเรือนการเงินแต่เป็นการเงินในลักษณะที่ เหมือน ทำงานหนักแล้วได้เงินนะครับเขาเรียกว่าเหนื่อยจนแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยแหละแล้วลัคนาราศีธนูจะมีโอกาส กลับมา มีเงินนะครับร่ำรวยอีกครั้งหนึ่งเพราะนั้นเนี่ยลักษณะของดาวการเงินเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าหามาได้จากความเหน็ดเหนื่อย นะ เหนื่อยกายเต็มที่เลยแหละนะครับแล้วร่ำรวยได้เพราะฉะนั้นการที่เสามายืนอยู่ในตำแหน่งนี้ ไม่ใช่มายืนอยู่ในระยะสั้นๆแต่ยืนอยู่นู่นนะครับถึงปีหกห้าเลย ยาวหกหกด้วยซ้ำนะครับหนึ่งมีนาปีหกหกอยู่สามสิบเดือนน่ะนะครับในในในเรือนของกระดุมพระของตัวเราแล้ว ไม่ได้เดินถอยหลังไม่ได้เดินไปก่อนไม่ได้เดินเสือเดินพักเหมือนครั้งที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่อนข้างยืนตำแหน่งมั่นคงให้กับลัคนาราศีธนู เลยมองว่า ถ้ามุ่งมั่นนะ สร้างเนื้อสร้างตัวอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ภายในระยะเวลาสามสิบเดือน นับจากที่พระเสาร์โคจรเข้ามา ลัคนาราศีธนู มีโอกาสร่ำรวยสร้างเนื้อสร้างตัว เป็นเศรษฐี นะในจังหวะที่ดาวพระเสาร์นี่แหละที่เขาว่าเป็นดาวแย่ๆนี่แหละกลับเข้าเรือนเนี่ย นะ ได้ หนึ่งเป็นหนึ่งในลัคนาราศีที่สามารถร่ำรวยได้แต่มันมีข้อแม้ของมัน นะครับ มีข้อแม้ของมันหลายอย่างก่อน อย่างแรกที่พูดไปแล้วก็คือว่า จากการทำงานแบบไม่ลืมหูลืมตา แบบนี้เลยเหนื่อยเต็มที่เหนื่อยเต็มกำลัง อ่ะอันนี้เก็บไว้เป็นโจทย์พัฒนาตัว ข้อสอง มาจากภพ สหัชชะเห็นสหัชชะไหมสหัชชะคือดาวเสาร์เกษตรสองเรือนโคจรมาเป็นกระดุมพระ สหัชชะก็คือว่าต้อง รู้จัก ติดต่อนะครับต้องรู้จักติดต่อ แบบมีกระเช้าบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะครับให้ได้งานมาแล้วก็ ถึงมาเป็นรายได้ให้กับตัวเองนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือ ประมาณว่า เพื่อนนะครับ เพื่อนของเราในวงสังคมพี่น้องของเราในวงสังคมหางานมาให้ นะหางานมาให้ทำแล้วเรารู้สึกเหนื่อยหน่อยช่วงแรกๆก็อาจจะต้องแบ่งปันผลประโยชน์กันไปบ้างนะครับแต่พอหลังจากนั้นแล้วก็เหมือนแบบว่าต้องเสียค่าในหน้าให้ให้เขาไป นะถ้าเพื่อนติดต่องานให้มาก็มีน้ำใจกลับไปนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นแบบว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไป ลัคนาราศีธนูนะก็คือเสียภาษีสังคมบ้างอะไรบ้างแบบนี้ แล้วก็ให้สังคมนะหางานนะครับหาเงินมาให้เราแล้วแล้วมันถึงจะ อยู่รอด แต่โดยภาพรวมนะครับถึงแม้ว่าเสาร์จะมีผลกระทบในลักษณะอย่างที่กล่าวมาแต่ในภาพรวมของดวงชะตาลัคนาราศีธนูถือว่าดวงเปิดแล้วเพราะปกติแล้วเนี่ยนะครับเสาร์ที่โคจรเข้ามาทับลัคนาดวง ทำให้ว่ามีโอ้โหทุกข์เต็มที่เหนื่อยเต็มที่ หาเงินเหนื่อยเงินก็ไม่มาอะไรประมาณแบบนี้นะครับแต่พอช่วงจังหวะที่พระพฤหัสเข้ามาช่วยเหลือดวงชะตาก็ทำให้ดีขึ้นฟื้นชะตาชีวิตที่ดีขึ้น ราหูเองเนี่ยนะที่เคยเล็งลักนะครับมีผลกระทบกับดวงเนี่ยนะครับมากก็ย้ายออกไปตกอริแล้วก็มองไปว่าดาวบาปเคราะห์หลายๆดวงนะเพราะเพราะว่าลัคนาราศีธนูเนี่ยตัวเราเป็นดาวพระพฤหัสนะครับเป็นดาวคุณธรรมเวลาเจอดาวอธรรมเข้ามาแบบนี้นะไม่ค่อยโอเคอยู่แล้วแต่ตอนนี้นะดาวอธรรมทั้งหลายที่เคยโคจรมามีผลกระทบกับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยเคลื่อนที่ออกไป ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเสาร์ ทั้ง พระราหูที่เคยมาร่วมเล่นกันเต็มที่เลยนะเราก็เละเต็มที่เลยออกไปหมดแล้วนะครับมีผลกระทบในเรื่องอื่นแทน สุขภาพก็จะดีขึ้นทยอยปรับ ขึ้นมาดีขึ้นแข็งแรงขึ้นเพราะฉะนั้นก็เรียกว่า เตรียมพร้อมสู้เตรียมพร้อมหาเงินเต็มที่ก็เลยมองว่า ด้วยความมานะอดทนเต็มที่เต็มกำลังหาเงินเต็มที่เต็มกำลัง ลัคนาราศีธนูฟื้นแน่นะครับร่ำรวยแน่ในขณะที่ดาวบาปเคราะห์เนี่ยออกไปจากชะตาชีวิตเนี่ยยาวๆนะก็เลยมองเป็นไปในแง่นั้น ถ้าจะมีการสูญเสียเงินก็ พลิกไปคือเสียเงินในการลงทุนแล้วก็ไว้ใจตัวเองเพราะตัวเองเนี่ยตั้งเป้านะตั้งเป้าให้ชัดเจนเลยแล้วก็เดินไปถึงเป้าหมายแล้วสำเร็จด้วยนะครับถ้าแต่ถ้าไม่ตั้งเป้าลัคนาราศีธนูเนี่ย ไม่ตั้งเป้านะเดี๋ยวจะ ไม่ถึงจุดหมายนะครับเพราะเราเป็น ดาวที่เกิดมาในลักษณะแบบนั้น แต่ว่านะครับจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ย อาจจะต้องหาผู้รู้เพิ่มด้วยนะ ของดวงลัคนาราศีธนูเราเป็นคนเก่งมีความสามารถปกติให้ความรู้คนอื่นเข้าไปทั่วนะครับ แต่ว่าช่วงจังหวะนี้เนี่ย ยังคงมีบาปเคราะห์อีกดวงหนึ่ง ที่ยืนอยู่ในภพปุตตะนะครับก็คือดาวมฤตยูนั่นเอง ก็เลยมองว่า บางครั้งเนี่ยการจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆยังมีโอกาสสับสน ได้อยู่ ลองหา ผู้รู้เพิ่มเติมหรือหาความรู้เพิ่มเติมก็ได้ เดี๋ยวไปรุ่งเลยนะไปรุ่งเลยทำธุรกิจส่งออกทำธุรกิจอะไรแบบนี้นะครับออนไลน์นะยังสามารถที่จะ เอามาสร้างสร้างรายได้ให้กับชีวิตของตัวเราได้ โดยเฉพาะเดี๋ยวดาวท่านส่งกำลังไป อีกเรือนหนึ่งนะในช่วงปีหน้าเนี่ยนะเดี๋ยวดูนะว่า ลัคนาราศีธนูสามารถ มีความโดดเด่นขึ้นมาได้อีกระลอกหนึ่ง ความรักนะครับ ความรักของชาวลัคนาราศีธนูก็มองว่าตัวปั่นป่วนออกไปแล้วนะ ตัวปัญหาชีวิตตัววุ่นวาย การที่มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง การที่มีความวุ่นวายในครอบครัว การที่ถูกหลอกลวงอะไรแบบนี้นะครับ ออกไปหมดแล้วนะครับ ก็สามารถตั้งตัวได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นทั้ง เงิน ทั้งงานทั้งรักนะ เริ่มฟื้นตัวทยอยปรับฟื้นเป็นระดับ ขั้นไป เหมือนเดินขึ้นบันไดนะครับ ค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆ ดาวเจ้าเรือนดวงชะตาของตัวเราก็ค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะ อันนี้ก็ถือว่า กลับมาสู้ได้อีกครั้งแล้วนะครับ ปีหกสี่ เตรียมตัวลุยนะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกคน ในเรื่องของดาวพระเสาร์ พอพระเสาร์โคจรมาถึงลัคนาดวงใคร อาจจะมองว่าเป็นในเรื่องของกรรมต่างๆที่เคยกระทำย้อนมาถึงตัวเรา ในเรื่องของกรรมทางพระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสเอาไว้ว่า ถ้าเราไม่ทำกับเขา เขาก็ไม่ทำกับเรา เพราะเราเคยเบียดเบียนเขาไว้ก่อน เราจึงต้องได้รับผลแห่งกรรม นั้นจากเขาบ้าง เป็นคำสอนจากพ่อท่านลี ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับที่ติดตามรับชมคลิปช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิต แล้วก็ขอขอบคุณที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานและตัวผม ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิต สนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด มี คิว อาร์ Code ให้สแกนที่หน้าจอด้วยครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ช่วยปกปักรักษาอวยพรเกื้อหนุนให้ดวงชะตาของทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความรุ่งเรืองร่ำรวยแบบหนักๆตลอดที่พระเสาร์โคจรเข้ามาถึงลัคนาทุกๆท่านเลยครับ